เฮ้ยมันทั้งเดือนของคนที่แบบว่าจบปริญญาไปปุ๊บแล้วเขาเนี่ยได้เท่านี้ เงินจาก Facebook เข้าครั้งแรกในชีวิต ตื่นเต้นมากๆ เอาจริงๆไม่คิดว่า เราจะทำได้อะทักทายนะครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับฟาอัลสุดติ่งมาอีกแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็คือตามหัวข้อคลิปเลยนะครับ เป็นคลิปที่ฟาอันตั้งใจอยากจะมาทำเพื่อที่ว่าอยากจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนที่ เคยมีความฝันเหมือนฟาอันนะครับ นั่นก็คือการได้รับเงินค่าโฆษณาจาก Facebook นั่นเองนะครับ ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 23 นะครับ ก็ปกติเนี่ย ทุกๆวันที่ 20 กว่าประมาณไม่เกินวันที่แบบว่า 25 อะไรเงี้ยก็จะมีเงินจาก Facebook YouTube เข้านะครับ แต่ สิ่งที่ฟาอันตื่นเต้นมากไปกว่านั้นคือฟาอันเนี่ยต้องบอกว่าได้เปิดเพจมาประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ ก็อันนี้คือปี 64 ใช่ไหมฟาอันรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเปิดเพจมาตั้งแต่ปี 63 นะครับ ตอนนั้นจำได้ว่าช่วงที่ทำแรกๆอ่ะไม่มีคนดูเลยทุกคนลงไปแบบว่ามโนอ่ะต้องมโนว่าแบบว่าเฮ้ยต้องมีคนดูนะ คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลงไปปุ๊บตั้งใจลงเพื่อที่ว่าเราเองก็รู้อยู่แก่ใจนะว่าไม่มีคนดูแต่เราเชื่อว่าสักวันอ่ะมันจะมีคนดูได้ จนวันนี้มันมาถึงมันทำให้ฟ้ารู้สึกว่า ความพยายามมันไม่เคยทำร้ายใคร อ่ะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงทุกคนขอรับสายโทรศัพท์ก่อน ลูกค้าโทรมานะครับอ่ะต่อ ก็คือว่า เราไม่เคยคิดว่าเราจะมาสามารถทำมาถึงจุดนี้ได้เอ้า <laughs> ต้องปิดเสียงแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนนะทุกคนโอเคเอ๊ะ โอเคปิดละอ่ะปิดละ เราไม่เคยคิดว่าเราจะมาถึงในจุดนี้ได้จุดที่เราสามารถแบบว่าโพสต์ไปปุ๊บเฮ้ยมันมีคนดูมันมีคนแชร์อยากจะขอบคุณทุกคนตรงนี้มากๆแล้วก็ ช่วงประมาณ ครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยฟาอันก็เริ่มมีการเอาคลิปของตัวเองนะครับต่างๆคือต้องบอกว่าฟาอันอะแรกเริ่มอะฟาอันเริ่มจากการทำ YouTube ก่อนก็จะเอาคลิปไปลง YouTube จริงๆฟาอันทำ YouTube มาประมาณ 2-3 ปีได้แล้วมั้งนะครับตอนนี้ก็คนติดตามก็จะอยู่ที่ประมาณ 80,000 นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยก็ใครที่อยากติดตามก็ไปติดตามกันได้นะ ใครอยากที่เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคใครอยากติดตามนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับที่ช่อง YouTube ฟาอัลสุดติ่งอันนี้เลยนะครับทุกคนจริงๆเงินจาก YouTube ในฟาอันได้มาเรื่อยๆอยู่แล้วแหละนะครับก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะไอเงินจาก YouTube อะแต่เราก็ไม่คิดว่าเฮ้ยเราจะได้เงินจาก Facebook ด้วยแล้ววันนี้คือวันที่ เงินทั้งจาก Facebook แล้วก็จาก YouTube เนี่ยเข้ามาพร้อมกันพอดีปะเลยนะฮะตอนแรกอะ ฟาอันลงไปอะมันไม่มีคนดูเลยนะทุกคนแต่ว่าพอเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยคนดูก็เริ่มมาเราเริ่มรู้ว่าเราต้องปรับคอนเทนต์ของเราไปในแนวทางไหนเพื่อให้คนดูได้ประโยชน์มากที่สุดแล้วเขาก็ จะช่วยกดแชร์ให้เรามากที่สุดนะครับอันนี้ก็คือ เราก็ทำการเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆนะครับจนมันมียอดเงินใน Facebook นะครับที่เป็นค่าโฆษณาเนาะมันเข้ามาปุ๊บจริงๆอ่ะมันควรที่จะได้มาตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่ฟาอันอะไม่รู้ว่าฟาอันไปกรอกอะไรผิดหรือเปล่านะครับก็เลยปรึกษารุ่นพี่ที่เป็นทำเพจเหมือนกันนี่แหละนะครับก็คือ พี่กิฟต์เนาะแวร์ลงไปไหนนะครับทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยวันเนี้ย ตื่นเช้ามา เนี่ยฟาอันวันเนี้ยทักมาปุ๊บเงินเข้าแล้วนะเราก็เฮ้ยเงินพี่เขาเข้าแล้วไงเราก็มาดูของเรา มันเข้าแล้วจริงๆตอนแรกอะไม่แน่ใจเว้ยทุกคนแต่พอเราไปดูในบัญชีของเรามันจะมีพอเราคลิกไปใช่ไหมมันจะมีบอกที่มาเว้ยว่าเงินมันมาจากไหนจากไหนมันก็ขึ้นว่า Facebook Island Facebook Island นะฮะตรงนี้ ก็คือแบบว่าโอ้โหดีใจมากนะครับคือดีใจจริงๆอ่ะทุกคนแล้วก็ ไม่รู้ว่ามัน ถูกกำหนดมาอย่างนี้แล้วหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะฮะทุกคนก็คือ เงินจาก YouTube นะครับก็เป็นของ Google นะก็คือเวลาเงินจาก YouTube เข้ามาจะเขียนว่า Google Asia Pac นะครับตรงนี้เนาะ มันก็เป็นเงินที่เฮ้ยมันทั้งเดือนของคนที่แบบว่าจบปริญญาไปปุ๊บแล้วเขาเนี่ยได้เท่านี้เลยนะคือมันเป็นเท่าหนึ่งของคนที่แบบว่าจบปริญญาตรีไปปุ๊บแล้วทำงานเริ่มต้นอ่ะทุกคนคือมัน ไม่คิดว่าในตอนนี้ขณะที่ตัวเองอ่ะยังเรียนอยู่ปี3เนาะยังได้เท่านี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยแล้วก็เจตนาในคลิปนี้เนี่ยฝันก็ไม่ได้จะมาอวยตัวเองหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับแต่อยากจะมาบอกเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนว่าบางทีการที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับมันไม่ใช่เรื่องที่ผิด มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วแหละฝันว่ามันนะมันคือ การที่คนคนเราเนี่ยจะมีความฝันว่าเป้าหมายในชีวิตของตัวเองเนี่ยมันคือเรื่องที่ถูกต้องถ้าเกิดว่าเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยเราเวลาเดินทางไปมันก็หลงใช่ไหมเราไม่รู้จะไปทางไหนอะไรยังไงแต่พอเรามีเป้าหมายมันจะทำให้เราอะ เดินไปอย่างแบบว่าสุดทางมากๆแล้วก็รู้ว่าจะต้องไปทางไหนเราจะไม่แคร์เลยเสียงของคนที่ไม่ได้มีประโยชน์ต่อชีวิตเราอะในที่นี้ฝันหมายถึงคนที่ติเพื่อให้ติสนุกปากไปวันๆเนาะแต่อันไหนที่ติเพื่อก่อเราก็ควรที่จะรับฟังเพราะว่าถ้าเราฟังแต่คำชมมันก็จะไม่มีข้อพัฒนาของตัวเราเองเนาะ
ฟาอันเนี่ยจะมีวันนี้ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าขาดแรง support จากคนดูทุกคนไปยังไงก็ขอบคุณทุกคนจากหัวใจนะครับ
ครับทุกคนสุดท้ายนี้ฝันก็อยากจะขอบคุณลูกเพจทุกคนนะครับทั้งคนที่ดูในเพจแล้วก็ทั้งคนที่ดูใน YouTube ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณที่ support กันอย่างนี้นะครับคือ มันคือความฝันสูงสุดของฟาอันแล้วแหละนะ <laughs> ครับในการที่แบบว่าลงวิดีโอไปแล้วมันมีคนดูมีคนแชร์มีคนคอมเมนต์คุยกันนะครับก็นั่นแหละทุกคนขอบคุณมากๆจากใจนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่า จะไม่เป็นการรบกวนทุกคนมากเกินไปเนี่ยทุกคนช่วยพิมพ์มาบอกฟาอันกันหน่อยได้ไหมว่าสาเหตุที่ทุกคนติดตามฟาอันเนี่ย ทำไมถึงติดตามกันแล้วก็ คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับเดี๋ยวฟาอันเนี่ยจะมาอ่านแล้วก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดในการสร้างรายได้ YouTube สร้างรายได้ Facebook เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มากันแล้วกันนะครับว่าอยากรู้ในเรื่องของประเด็นอะไรการผ่านกฎการสร้างรายได้ทำยังไงถึงจะสามารถสร้างได้แล้วได้เนี่ยได้กี่บาทอะไรเงี้ยคือใครอยากรู้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็คือตัดวันนี้ถ่ายวันนี้ลงวันนี้เลยเดี๋ยวนะถ่ายวันนี้ลงวันนี้เลยนะครับทุกคนก็ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฟาอันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ฟาอันสุดติ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย